สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวนักเรียนเริ่มทำความสะอาดเวลา เจ็ดโมงสี่สิบนาทีนะคะ เรียนฟังครูนะคะ ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ เราจะมีการเลือกตั้งสภานักเรียนกันนะคะ ก็นักเรียนทุกคนก็มาใช้สิทธิ์ของตัวเองทุกคนนะคะ และต่อไปนี้ก็ให้นักเรียนที่จะสมัครเลือกตั้งออกมาพูดคุยกับนักเรียนทุกคนค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อชนิตาเย็นฉ่ำ ชื่อเล่นชื่อม่อน พี่มาสมัครเป็นประธานนักเรียนเบอร์หนึ่ง อย่าลืมเลือกพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงวิมลสิริผาด่าน ชื่อเล่นชื่อพี่ฮานะ มาสมัครประธานเบอร์สอง อย่าลืมเลือกเบอร์สองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงกวิตามีบุญ ชื่อเล่นชื่อนาโนนะคะ พี่มาสมัครสภานักเรียนเบอร์สาม ใครชอบพี่ก็อย่าลืมเลือกเบอร์สามนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออพรุ่งนี้เลือกตั้งประธานแล้วจะเลือกเบอร์อะไรกันดี เบอร์สองไหมพี่ฮานะ เราว่าเบอร์สามพี่นาโน
ทำยังไงดีให้น้องเลือกเรา
งั้นเราไปคิดวางแผนกันดีกว่า
นี่นี่เธอ เราได้ยินน้องๆอ่ะคุยกันว่าจะเลือกแต่เบอร์สามทำยังไงดีให้น้องเลือกเบอร์เราบ้าง
เออ งั้นเอางี้ไหมเราคิดทุจริตกันสิ
เออใช่ น่าสนใจดีนะ
เฮ้ย มันจะดีเหรอ
ไม่ต้องไปฟังยุมันหรอก แล้วเราจะคิดทุจริตกันยังไงดีล่ะ
งั้นเดี๋ยวเราให้ตังค์น้อง
เดี๋ยวเราให้ขนมน้อง
แล้วพวกเธอไม่กลัวโดนครูทำโทษหรอ
ไม่ นี่น้องพรุ่งนี้จะเลือกเบอร์อะไรกันหรอ
พวกหนูสองคนเลือกเบอร์สามค่ะ หนูเลือกเบอร์สองค่ะ
เลือกเบอร์หนึ่งสิเดี๋ยวพี่ให้ตังค์ไปกินขนมแล้วก็ให้ขนมด้วย
อืม น่าคิดจัง
เบอร์สามบัตรดี เบอร์สามบัตรดี บัตรดีเบอร์สาม เบอร์สามบัตรดี เบอร์สามบัตรดี บัตรดีเบอร์สาม
ก็พี่จะพัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้นแล้วก็จะไม่ทำให้น้องๆผิดหวังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมการที่พวกเธอทุจริตกันก็ไม่เห็นได้เป็นประธานนักเรียนเลย
ไม่ต้องเสียใจไปนะ
ไม่เห็นต้องทุจริตเลย การที่เราจะเป็นประธานนักเรียน น้องๆเขาต้องเลือกเราด้วยใจนะ